เดี๋ยวไปโหลดเกมครับโอเคงั้นเริ่มเลยแล้วกันนะ แต่ก็ดีนะพระเอกกดอุลตร้ามันทริกาพุ่มเข้าไปในร่างทิกเกอร์
ปรับไปยัง
โอเค
ดาก็ต่อย
ทุกคนปิดไมค์
ปิดไม้
มันก็จะตรงกับคอนเซ็ปต์มันดีอะ
อ๋อถูกว่าไปในอดีต
ปิดไม้
ถูกว่าไปในอดีตอ๋อมัน10
ไม่ได้
วิเหมือนเดิมนี่หว่า
โมเป็น
<laughs>
อ๋อมัน10 วิเหมือนเดิมนี่หว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมปุ่มเดินกูไม่มีเฮ้
เป็นกับท่านพี
อะไร
โอเค
เอ๊ะ
งานเข้าละ
ปุ่มเดินไม่มี บ้านะปุ่มเดินไม่มี เฮ้ย ปุ่มเดินไม่มี ปุ่มเดินกูไม่มี ปุ่มเดินหาย
เออ เออคนอื่นนอกจากพี่พีปิดไมค์ด้วยครับคือ
เฮ้ยปุ่มเดินกูหายไปใส่วะเฮ้ยอ๋อ ตกใจหมดเลยว่าไปไหน
<laughs> เอ๊ะ
โอ้ยวะ โอ้ยเอาทัน เฮียไอเดี๋ยว อะ
ฮะ
อยู่ดีๆก็ไปซะแล้ว
ฮะ
อามิโกไหมนะ
อ้าว
อามิโก้
ท่านพี
โอมิกาโบ
ฮะว่าไง
โจโจ
ฮะ
เมื่อกี้เราไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ไง
อืม
แล้ว ท่านโกเขาดูคนแรกเลยเหรอ
ถูกว่าคนแรกเลย
อ้าว
ในห้องนั่นแหละในห้องนั่นแหละ
ห้อง
คุณเจอศพกันที่ไหน
อ๋อ
ห้องไหน ห้องไหนห้องไหนกูไม่รู้
ห้องไหนห้องไหนอะ แต่ไม่รู้เหมือนมี
อ่ะ ไม่รู้ก็
ไหน
เ
skip
พี่คุณ
ห็นมี
ก่อนนะ
กำลังม้วนของตัวเองอยู่
ใครอยู่หน้าห้องซ่อมจรวดไม่รู้ว่าผมกำลังซ่อมห้องจรวดแต่ผมกำลัง
ทิกเกอร์พระเอกคือพระเอกแล้วใครผนึกทิกเกอร์กับตัวอื่นนั่นสิ
อาจจะเป็นทิกเกอร์เพื่อนเองอ่ะเหมือนจะเป็นของทิกา
คือผมงงตรงที่ว่าทำไมอยู่ดีทิกเกอร์แล้วปกตินะมันเป็น Dark ทิกเกอร์ได้ไง
เดี๋ยว
เออ
คุณโซล่าเดี๋ยว
เอ้า
คุณโซล่า คุณอยากมีประเด็นกับผมเหมือนกันเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่า
อืม
คุณโซล่า
อ๋อคือรอบเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเป็นสีวะเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะอย่าบอกนะว่ามันอย่าบอกว่ามันรวมของอันนั้นด้วยอ่ะ
อืม
โอไมวะ โมชินเดรุ
บาย
ต้นตีนเตะไอ้เนี่ย
อ้า
กูรู้แล้วใครเป็น
โอไมวะ โม โมชินเดรุ
โอ้โหโอ้โหคนเดียวเลย
นาโม
โอ้
โอ้
เฟสเดี๋ยวเดียวเอง
ก็ไม่ได้
อ้าว
พี่
อร่อยไหมพี่อร่อยไหมพี่
โอไมวะ
ท่านพี
โมชิน
อร่อยไหมพี่อยากกรอบ พี่อยากกรอบไหมพี่อยากกรอบไหม
พี่ต่อหน้าผมเลยนะพี่
อยากกรอบไหมพี่
ท่านพี
อร่อยไหมพี่
เออกูเป็น
โอเค
ต่อหน้าผมเลยพี่
ไอ้คนหนึ่งไอ้คนหนึ่งก็นโมเด้อ
มันยังมีคนหนึ่งที่ปลอมแปลงอยู่
ไอ้เหี้ยกูจะฆ่าไอ้แคทไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยไอ้นโมสารภาพเหรอแต่ไอ้น
อีกคนหนึ่งก็นโม
โอ้
โมสารภาพก็ report โมเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงกูอยากขัดใจพี่พีมากพี่พีไม่ได้ฆ่าเหรอ
ไอ้ตัวสีเขียวอ่ะไอ้ตัวสีเขียวไปเลย
ไอ้คนที่ไม่บอกดีกว่า
report ไอ้สี
เดี๋ยว
ไอ้นั่น
เขียวอ่ะ
มันไม่สนุก
ใช่ไหมพี่มันกำลัง
ไอ้เขียวนโมอ่ะเออใช่แหละ
ไอเหลี่ยม
บอกดีกว่าอาทิตย์ที่นี้ผมเป็นนะ
บ้าแล้วไม่กู
อาทิตย์นี้ผมเป็น
อ้าวดูเหรอวะ นึกว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินมึงเสียงเหมือนสารภาพอย่างมึงเสียงแค่หลอดไปเอง
ข้อสงสัยอีกอย่างคือทำไมทริกเกอร์ตอนต้นเรื่องถึงเป็นแสงทั้งที่ตัวจริงเป็นความมืดแท้ๆนั่นสิ
ผมไม่สงสัยนะ
พี่พีครับผมได้ชุดซามูไรครบเซตแล้วครับหมายถึงอ๋อโอเคดีใจด้วย
แปลกใจ
เรื่องทิกเกอร์ดาร์
มันมีความรัก
อันนี้น่าจะแก้แค้นเฮ้ย
ผมไม่สงสัย
โปรฟังกูกูไม่ได้แก้แค้นกูแค่อยากฆ่าเหี้ยแคสแต่มีคนคนหนึ่งมันฆ่าแคสไปแล้ว
ตามฮาโตะแล้วกัน ฮาโตะจะตามได้
อืม
กูก็เลยฆ่าไม่ได้ โอเคกูก็เลยต้องฆ่ามึงแทนไงเพราะว่าแบบ คือกูกำลังจะพูดโอไมว่าโมชินเดหรือได้ กูกำลังพูดเลย มีคนคนหนึ่งฆ่าก่อนก็เลยแบบโอ้ตายอดฆ่าเลย
เฮ้ย
โอเค quest สุดท้ายแล้วนี่หว่า
แสดงว่าใครเป็น
แคท
ผีเคลียร์ quest เสร็จแล้วจ้า
เนี่ยไอ้ดิวไอ้เนี่ยไอ้นั่นไอ้เนี่ยไอ้คนอยู่หลังคนอยู่หลังเพชรนี่เลยเนี่ย
แค ท อุลตร้าแมนเข้าสู่ด้านมืด แค่ร่างคนต่อยอด
ไอพี่ มาได้พี่
ต่อยทีเดียวหายดาร์ทิกเกอร์ไม่มันฉันไม่ทำแบบนั้น
หัวได้ หัวได้พี่ <laughs> หัวได้พี่พี
แค ทฉันตามด้วยแคท
ว่า โอ้ย
ตามด้วย
เป็นวิญญาณที่น่าสงสารมาก
ทำไมไอ้ มันอยู่ตรงนี้ค้างนานแล้ววะ อ๋อไม่ค้างอะ
เสียดายมากเลยอ่ะ
อีโมเตอร์ อีโมเตอร์คนนี้ทำอะไรอีโมเตอร์คนเนี้ยจะทำอะไรวะ
ไม่โหลดไม่เสร็จวะอ๋อดูกูบัก
อีโมเตอร์อีโมเตอร์ทำอะไรอีโมเตอร์
โคตรเชี่ยอะไรแบบนั้น
ทำอะไรอีโมเตอร์เอาไม่
เราจะติดตามตัวเขียวเขียวเมลอนคุงนะ
อีวิวทีกา อีวิวทีกาอีวิวทีกาเค
ไปกันหมดวะ
อีวิวทีกา
สู้ๆครับ
บอกเลยเว้ยมึงฆ่าคนแถวนี้เว้ยกูจะไม่บอกว่าใครเป็นเว้ย
หายไปไหนกันหมดวะ
มึงฆ่ากูไม่บอกว่าใครเป็น
เฮ้ย
โอ้กูบอกไปแล้วเขียวเขียวไอ้เหี้ยให้เขาไปเดาเอง
ก็รู้นี่ว่าใครเป็นไอ้เหี้ย
ตะดำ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 
เปิดบัตร
ความ
แป๊บนึง
จีทำไมวะ
ไม่เอาฮะ
จริงมีเพียงเดียว
ผมหลงทาง
ความจริงมีเพียงเดียว
ผมหลงทาง
ลงทาง
เปิดบัตรจีทำไม
ใช่หลงทางจริงจัง
อ่ะ
โอเค
ยูกิทำไมถึงกดครับมีอะไรจะพูดไหมหรือไง
กูเชื่อใจละ
สั่งเสีย
พิมพ์มาเดี๋ยวอ่านให้นะครับเนาะ
อร่อยครับ เฮ้ยคิดเหมือนกันใช่ไหมปีหนึ่ง
ไม่เอาฮะ
ความจริงมีเพียงเดียวเท่านั้น
พีพอ
เรานี่แบบเรานี่เรามาเรานี่
เออ
พี่พีพูดว่าโอมาว่าโมชินเด
เดินไปหาพี่น้องเลยอะ
นโม
เรียบร้อยวงแตก
ฮะหัวใครเนี่ย
โมไปได้เลย โหวตนโมได้เลย
ฮะ
นโมเหรอ
โอ้นโม
เฮ้ยด้านแก
โอเค
ยูกิ
สิวะกูอยู่กับพวกมึง
ไอยูกิมันกดเครื่องหมายแป๊บนึง
กูอยู่กับพวกมึงเฮ้ย
มันจะยังไง
กูเล่น
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูทำ
ไอโมเมื่อกี้เองรัด
แล้ว
quest เขาใช่ไหมล่ะเมื่อกี้เองรัด quest ใช่ไหมล่ะ quest เขาอยู่ดีตอนแรกทำเสร็จแล้วอยู่ดีมันพลาด แปลว่าเองรัดเสร็จเองรัด
เดี๋ยวเราข้อความจากไอยูกิก่อนว่าทำไมอยู่ดีคือถึงต้องกด
quest เลยใช่ไหม
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีคนฆ่ากู
ไม่เว้ยกูเกาะแบบไอ้เหี้ยสีเขียวไปสีเขียวไปได้เลย
เอา
เกาะ เกาะหนักด้วยนะ
มึง มึง
เอาง่ายๆเขียวสองคนอ่ะคือตามคืออยู่กันครบไม่มีใครนี่เลย
หาสิ่งที่แตกต่างกันไหม
ผมหลงทาง
กูอะ
เนี่ยกูจะนัดเว้ยไอ้โบมาล้าง
ทำ
quest เว้ยไอ้โบเป็น
G09 ขายรีบูทรีบูทก็มาแค่กี่สิบชีก้าก็ต้องมาแล้วครับ
ไม่ได้ล้าง quest กูทำ quest หมดแล้ว
เอาแล้วทำไม
คุณคี
quest ตอนนั้นทำไมกูไม่สำเร็จวะงงมากเลย
Boost up Superior
ว่าไงนะ
มึง quest มันสำเร็จใช่ไหมงาม
เอออีมอนเตอร์เอ้ยไม่โง่จ้ะ
อ่าใช่ไหม
กูไม่มี quest ตรงนั้นเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่คือถ้าเราทำ quest ได้เราชนะได้เว้ยแต่ถ้าเราโดนฆ่าเราก็แพ้พูดง่าย
ความจริงมีเพียงเดียวไอ้ขาว
โอ้มึงแค่โดนจ้วก
ๆเอ้า
อ้าว
หนึ่งคนก็จบแล้วเว้ย อ้าว
เอา
ไอ้มี
เสมอ
อ้าว
เย็น
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
อ้าว
แกเปิดโหมดฆาตกรแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเขาจ้วกเราทีเดียวดับสิ้นเลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่
ไม่ชนะเขาจะไม่ชนะเราต้อง
อ่า
เดี๋ยวนะ
มี
เฮ้ยมัน
ยูกิ
คนเดียว
ถ้าเขา quest ไม่ทันก็
สามคน
เดี๋ยวนะยูกิยูกิไม่มีอะไรจะ
ตายเลยนะเว้ยเขา quest ไม่ทันตายนะเว้ย
ไม่
พูดเหรอ
ไม่ไม่มันต้องถามผีเว้ยมันต้องถามผีเว้ย
ไม่มี อะไรสั่งเสียแล้ว
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
มันต้องถาม
ไม่มีอะไรเสีย
มีอะไรนะโมเว้ยแค่บรรจวดดูห้องแอดมินเว้ย
ผมไปด้วย
เนี่ยดูสินะโมมีคนสองคนตรงห้องออกซิเจนอ่ะ <laughs> คือเขาหายไปคนหนึ่ง
ผมเล่นแล้วเพราะมันโหลดข้อมูลอยู่อ๋อ
ชัดเจนเลยนะโม หายไปคนหนึ่งคือชัดเจนเลยนะโม
ก็แล้วแต่แกดิ ใครบังคับล่ะอืม
ลาก่อน ลาก่อนนะ ไอ้ฆ่าสิไม่ฆ่าล่ะ
ก็คือ
เออนั่นแหละ
พระเอกใช้สปาร์คเลนของแท้แล้วยังงง บอกนะว่า
เอ้เฮ้เฮ้
เย
ทำ quest เสร็จก่อนเว้ย
แล้ว quest ถ้า quest complete มันยังไงก็ยังได้อยู่เลยบอกแล้วว่าพี่คาสิโนเป็นด้วย
เราชนะ เมื่อทันที
อะ
เราบออะไรอะแพ้ดิ
อ้าว
ไม่เราแพ้ <laughs> เราแพ้
เอ้ยดูผิดดูผิด ไม่ลืม
เราแพ้
ดู
เราไม่ได้ชนะ
บอกแล้วเว้ย
แพ้
ไม่
เราแพ้
ไม่ผี
มัวแต่ดูสีลืมดูคำ
พวกคุณวิญญาณครับ คือพวกคุณวิญญาณครับอย่าลืมทำ quest นะครับเดี๋ยวน็อกเอาครับ